สนับสนุนโดย รถยนต์ Hyundai เอช วัน การเดินทางที่สบายที่สุดกับ Full Size เอ็ม พี วี บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ภาครัฐเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ช่วงนี้มาพูดเรื่องของเสียงกันบ้างดีกว่าอันนี้เป็นเสียงเกี่ยวกับรถยนต์ว่า
ครับ อ่า
เวลาเราขับรถเราเคยสังเกตกันไหมคะว่ารถยนต์ของเราเนี่ยมีเสียงอะไรแบบดังผิดปกติบ้างหรือเปล่า
ครับคราวนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องเสียงต่างๆที่มันไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นแล้วอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการที่จะสังเกตแล้วก็สันนิษฐานอ่าสังเกตแล้วสันนิษฐานนะว่ามันอาจจะเกิดจากอะไรได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม มันเกิดจากตรงไหน ใช่ค่ะ
นะฮะ ก็เริ่มแรกเลยเอาเราพูดเป็นส่วนๆดีกว่า
ค่ะ
เริ่มจากด้านหน้ารถก่อน
อ่า
อ่าถ้ามาเสียงมาจากทางด้านหน้ารถเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วมีเสียงดังอ่าเสียงอีดอีดเหมือนเสียงหนูอีดอีดอะไรต่างๆพวกเนี้ยให้สันนิษฐาน
อ่า สายพานป่ะ
ใช่สันนิษฐานไว้เลยเบื้องต้นนะฮะเป็นเรื่องของสายพาน
อ่าเห็นไหม ค่ะ
สายพานนี่อาจจะสายพานหย่อน
อืม
หรือว่าตัวสายพานเนี่ยมันแข็งเกินไป
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับสายพานก็คือเรื่องของคือสายพานเนี่ยมันทำงานคู่กับที่เขาเรียกว่าอ่าภาษา ภาษาที่ถูกต้องเขาเรียกว่าพูเล่แต่ภาษาช่างก็เรียกว่ามูเล่
ค่ะค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นะฮะหรือพวกลูกรอกต่างๆนะ
ค่ะ
พวกนี้เวลามันฝืดอะไรต่างๆมันก็ทำให้มีเสียงนี้เกิดขึ้นได้เช่นกัน
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นบางทีแล้วเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนเนี่ยนอกจากจะเปลี่ยนสายพานนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนไอ้ตัวตัวผู้เล่นี้ด้วย
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของแอร์
ค่ะ
นะคอมเพรสเซอร์แอร์มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอ่า ชุดหน้าคลัตช์เนี่ย มันจะมีหน้าคลัตช์ที่คล้องกับสายพาน
ค่ะ
สายพานหน้าเครื่องเนี่ยมันจะมีบางทีชุดคลัตช์เนี่ยมันเสีย นะมันเสียลูกปืนแตกลูกปืนชุดคลัตช์แตกไอ้ชุดคลัตช์มันจะไม่หมุน
ค่ะ
มันจะฝืดมันจะทำให้สายพานดังไปด้วยแล้วก็ถ้าหนักมากๆเนี่ยถึงกับไหม้
อืม อือหือ
คือสายพานไหม้ควันจะขึ้นบางคนจะตกใจรถฉัน overheat หรือเปล่า
ค่ะค่ะ เออ แต่ไม่ใช่ใช่ไหม
หรือว่าไฟไหม้ไม่ใช่มันเกิดไอ้สายพานตัวเนี้ย
ค่ะ
คือมันหมุนไม่ได้เพราะว่าไอ้เจ้าลูกรอกเนี่ยมันมันล็อกตาย
อืมอืมอืม อืม พอหมุนไปเรื่อยมันก็เลยเกิดการเสียดสีลูกรอกไม่หมุน แต่ว่าสายพานหมุน
อ่าสายพานมันหมุนมันก็เลยทำให้เกิดควันขึ้นอะไรต่างๆได้นะ
ค่ะ อืม
ก็วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นถ้าเกิดเกิดปัญหาอย่างที่ผมบอกก็คือไอ้เจ้าลูกรอกเนี่ยล็อกตายเนี่ย
ค่ะ
ก็เอากรรไกรตัดสายพานทิ้ง
ตัดได้เลยเหรอคะ
ตัดได้เลยถ้าเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์อย่างเดียวนะไม่ไม่ได้พ่วงกับปั๊มน้ำแต่ถ้าไอ้เจ้าสายพานเนี่ยพ่วงกับปั๊มน้ำด้วยเนี่ยไม่ได้เด็ดขาด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็คือต้องจอดแล้วก็รอให้ช่างมาเปลี่ยนสายพานให้นะฮะแต่ว่าบางคันเนี่ยมันจะคล้องคอมเพรสเซอร์แอร์อย่างเดียวก็ตัดทิ้ง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเปิดแอร์
อืม ก็ร้อนไปก่อน <laughs> ค่ะ
<laughs> อ่าร้อนไปก่อนนะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องทางด้านหน้ารถนะครับพวกเสียงยีดอะไรต่างๆแล้วก็ถ้าเปิดฝากระโปรงมาเนี่ยยังอยู่ที่หน้ารถเช่นเดิม
หน้าเครื่องและ อ่า อืมอืมอืม
ได้ยินเสียงเสียงอะไรเขาเรียกว่าเสียงแต๊ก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 เสียงเหมือนเหล็กเหล็กตีกันเบาๆนะแต๊ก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 
ค่ะ อืม
อันนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเสียงวาล์ว นะฮะวาล์วในในฝาสูบเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
ก็คือวาล์วมันชิดเกินไป
อ
นะมันก็จะมีเสียง
ืม ต้องมีการตั้งวาล์วใหม่
ใช่ต้องปรับตั้งวาล์วใหม่นะฮะซึ่งในรถบางคันเนี่ยการปรับตั้งวาล์วก็ใช้เพียงแค่
อืม
feeler นะฮะ feeler เสียบ
ค่ะคืออะไรคะที่บอลฟิลเลอร์
มันจะเป็นอ่าเป็นแผ่นเหล็ก
เป็นแผ่นบางๆเหรอ อ่าอ่า
ก็คือตรงตามศัพท์ก็เลย feeler ก็คือตัว ตัวอะไรนะมัน feeler ภาษาไทย <laughs> จำไม่ค่อยได้มัน
<laughs> แผ่นบางๆเอาไว้เสียบเข้าไปป่ะ
มา อ่า อ่าผมเรียกเป็นแต่ feeler คือแปลเป็นภาษาไทยที่มันถูกต้องนี่เรียกไม่ถูกมันเป็นตัว
อ่าอ่า ค่ะ
ตัวที่จะอ่าบอกระยะว่ามันควรจะห่างเท่าไหร่ชิดเท่าไหร่นะฮะใช้ตัวนี้เสียบแล้วก็ตั้งแต่ถ้าเป็นรถบางคันเนี่ยซึ่งเป็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
วาล์วรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่สามารถตั้งมือแบบนี้ได้นะฮะจะต้องมีการเปลี่ยนถ้วยวาล์วอะไรต่างๆลองชงลองชิมซึ่งอันนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่
อืม ค่ะ อืม
นะฮะอันนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงหน่อยแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถทุกวันนี้ถ้าเป็นวาล์วอัตโนมัติหรือวาล์วไฮดรอลิกจะไม่ค่อยมีเสียงวาล์วเท่าไหร่เพราะมันจะปรับตั้งของมันเอง
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ
นะฮะมันจะตั้งระยะห่างระยะชิดของมันเอง
อืม
โดยมีไอ้ระบบอ่าเขาเรียกว่าไฮดรอลิก tappet ก็คือใช้น้ำมันเครื่องเข้าไปช่วยนะสร้างแรงดันแล้วเข้าไปช่วยในการตั้งระยะห่างของวาล์วแต่ถ้ารถที่ใช้แก๊ส
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้แก๊สใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้วาล์วชิดได้
อืม
นะฮะเพราะนั้นก็ต้องลองเช็คดูว่าไอเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราได้ยินจากในฝาสูบแต๊กแต๊กแต๊กเนี่ย
ค่ะ
เป็นเสียงวาล์วหรือเปล่านะฮะก็ไปให้ช่างตรวจสอบดูก็คืออ่าเราพูด
ค่ะ อืม
แนะนำให้เป็นเป็นข้อสันนิษฐานนะฮะ
ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นก่อน
สันนิษฐานเบื้องต้นก่อนนะฮะ
ค่ะ
ส่วนจะเท็จจริงอะไรหรือไม่น่าต้องให้ช่างเช็คดูอีกทีหนึ่งเพื่อความอ่าเรียกว่าอะไรความแน่นอน
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนง่ายต่อการที่เราจะไปพูดคุยกับช่างถ้าเราสันนิษฐานไว้ก่อนอะไรแบบนี้
อ่าใช่ เนี่ยได้ยินเสียงอีดมาจากตรงเนี้ยอ่าได้ยินเสียงแต๊กๆมาจากตรงนี้นะฮะ
อ่าค่ะ ค่ะมันจะง่ายต่อการบริการมากขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกเสียงหนึ่งอันนี้ก็มาอยู่ในช่วงอันนี้จะเป็นช่วงกลางตัวรถแล้ว
อืม
ช่วงกลางตัวรถบางทีอ่าอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องท่อไอเสีย นะท่อไอเสียเนี่ยถ้าเกิดมันผุมันรั่วเนี่ย
ค่ะ อืม
เวลาเราเหยียบเราจะได้ยินเหมือนกับเสียงลม
ค่ะ
เวลาเหยียบคันเร่ง
อืม
มันจะมีเสียง อ่าบางทีมันไม่ดังมากชัดเจนนะแต่ว่าถ้าคนที่คือรถคันนั้นเราขับประจำเราใช้ประจำเราจะรู้
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
ปกติเราขับเอ๊ะมันจะเงียบนี่ใช่ไหม
อืมอืม
วันนี้ทำไมพอเหยียบเร่งแล้วมันมีเสียงเหมือนเสียงลมออกอ่าให้สันนิษฐานว่าเป็นเสียงจากท่อไอเสีย
ค่ะ อ่า
ส่วนใหญ่เสียงพวกนี้จะออกแถวแถว อ่าถ้าเกิดจากประเก็นมันจะมีรอยรอยต่อท่อที่เขาใช้น็อตยึดแล้วมีประเก็นอันนั้นอาจจะเกิดจากประเก็นไอเสียขาด
ค่ะ อืมอืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดหม้อพักรั่ว ซึ่งสมัยนี้
ค่ะ
โอกาสน้อยมาก
อือฮึ
ยากมากเพราะว่ารถสมัยนี้ท่อไอเสียไม่ค่อยผุกัน
อืม
แต่ถ้าสมัยก่อนนี่มีท่อไอเสียผุ
ค่ะค่ะ
เนื่องจากว่ารถสมัยนี้มี ใช้วัสดุในการทำท่อไอเสียค่อนข้างดีหนึ่งนะฮะแล้วก็เรื่องน้ำมันที่ใช้เนี่ยไม่เหมือนสมัยก่อน
อืม ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันสมัยก่อนที่มีสารตะกั่วเป็นต่างๆเนี่ยทำให้ท่อไอเสียผุเร็วกว่าสมัยนี้เพราะฉะนั้นสังเกตว่าทุกวันนี้คนซื้อรถป้ายแดงมาบางทีจนขายรถแล้วยังไม่เคยทำท่อไอเสียเลย
อืม ค่ะ อืมมันน้อยเนอะที่จะซ่อมถ้อยเสียอะไรแบบเนี้ยพี่บอลน้อยเนอะ
ใช่ส่วนมากเดี๋ยวนี้จะเป็นพวกแบบไปใส่ปลายท่อให้สวยงามไปตี header ให้เสียงดังต่างๆพวกนั้นหรืออย่างมากก็จะไปซ่อมพวก
เออไปแต่งอะนะ ค่ะ
อ่าพวกยางหิ้ว
คืออะไรคะ
ท่อไอเสียมันจะมียางหิ้วอยู่ นะฮะเขาจะไม่เขาจะไม่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ยึดตายเลยกับตัวรถเพราะไม่งั้นถ้ายึดตายเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการสะท้าน
ค่ะ
แรงสั่นสะเทือนจากท่อไอเสียมันจะขึ้นตัวถัง
อือฮึ
มันจะทำให้เกิดอาการสะท้านขึ้นเขาก็จะมีในบางจุดก็จะเป็นอ่าไอ้เจ้าห่วงเนี่ยเป็นเป็นยางหิ้วท่อไอเสียไว้นะฮะบางทีมันขาดมันก็จะทำให้ท่อแกว่ง
อืม อืม ค่ะ อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นท่อไอเสียเราก็บางทีจอดรถก็ลงมาโยกโยกเขาดูหน่อย
ค่ะ อืมอืมๆ
ว่าเขายังแน่นอยู่ไหมถ้าเกิดจับแล้วมันโยกได้อะไรต่างๆเนี่ยก็วิ่งไปร้านท่อไอเสีย
อืม แต่รอให้เครื่องเย็นก่อนนะ
<laughs> หรือถ้าเครื่องไม่เย็นก็เอาผ้าหรือใส่ถุงมือสักนิดหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นเสียงเสียงของกลางตัวรถนะครับ
<laughs> เออ ค่ะ อืม
เออมีอีกเสียงหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็เกิดที่หน้าตัวรถได้เช่นกันเป็นเสียงลมเนี่ยแหละนะฮะ
อืม
ก็จะเกิดจากพวกรถที่ใช้พวก ระบบอัดอากาศช่วยในการ ช่วยระบบอัดอากาศอย่างเช่นพวกเทอร์โบพวกนี้เขาจะมีท่ออากาศเป็นอะไรต่างๆซึ่งรถสมัยใหม่บางรุ่นเนี่ยจะใช้เป็นท่อยาง
ค่ะค่ะ อือฮะ ค่ะ
นะท่อยางนี่มีโอกาสฉีกขาดได้
อืม
ผมเคยมีประสบการณ์จากรถรถใหม่ๆนี่แหละ
ค่ะ
ที่ใช้เทอร์โบเป็นเครื่องดีเซล
อืม
ก็ขับขับไปก็เหยียบพอเหยียบคันเร่งรอบเครื่องสูงก็มีเสียงปี๊ดเอ๊ะ
อืมอืมอืม
ยิ่งเร่งยิ่งดังเอ๊ะมันเกิดอะไรมันต้องมีอะไรรั่วสักอย่างแน่ๆจริงแล้วก็ทนฝืนขับไปเพราะว่ากำลังเดินทางไกลอยู่
ค่ะ เออแล้วจริงไหมคะ เป็นไรไหม อืม
<laughs> ยิ่งวิ่งแรงยิ่งตกแรงยิ่งตกเนื่องจากไอ้ท่ออากาศเนี่ยมันขาด
เออๆค่ะ
นะพอมันขาดปุ๊บแรงดันมันก็ตกแรงดันอากาศที่จะไปที่จะไปปั่นเทอร์โบต่างๆมันก็ตกนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็มีการรั่วในระบบอันนี้ควันก็เริ่มดำ
อ๋อ
น้ำมันก็เริ่มหาย
โอ้โฮ
แรงก็ไม่มี
แย่แล้ว
ก็เลยเอ๊ะมันเป็นอะไร
เออ
หักหัวเข้าศูนย์บริการเข้าไปผมได้ยินเสียงมันมีอากาศรั่วเนี่ยแต่ผมไม่รู้มันรั่วที่ไหนนะแต่ผมได้ยินเหมือนอากาศรั่ว
ค่ะ อืมๆๆๆเออ ค่ะ
<laughs> ช่างเปิดมาอ๋อครับท่ออินเตอร์คูลเลอร์มันรั่ว
อา
อ่าชัดเจนนะฮะมันก็ทำให้
ค่ะ
คือมันเป็นการเตือนเราก่อนที่จะเกิดความเสียหายที่หนักขึ้น
ค่ะๆ
นะเพราะว่าวันนั้นถ้าเกิดผมขับฝืนขับต่อไปเนี่ย
อืม
สงสัยจะไปไม่รอดเพราะว่าแรงมันค่อยๆอ่อนลงอ่อนลง
อืม น่าจะถึงขั้นดับเลยไหม
อ่าคงไม่ดับแต่ว่าคงจะเหนื่อยมาก
<laughs> กว่าจะถึง
<laughs> ใช่กว่าจะไปไหนมาไหนกว่าจะถึงเนี่ยคงจะเหนื่อยมากเพราะว่าแรงมันตกมันไม่มีแรงแล้ว
เออ ค่ะ
แรงบูสต์ของเทอร์โบมันตก
คือเหยียบคันเร่งไปรถมันก็ไม่วิ่งแล้วมันก็อืดมาก
อ่าใช่แล้วก็ควันก็ดำปี๋เลยขับเป็นรถไก่ย่างอยู่นะ <laughs> แล้วก็ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของพวกเสียงจากเบรกนะฮะเบรกฟางเวลาบางทีขับไปเนี่ย
อืม <laughs> ค่ะ อืมๆ
อ่าเบรกบางทีเท้าแตะเลียๆเนี่ยมีเสียงอีดอีดอีด
เคยมีบ้าง
อ่านี่อีดเสียงนั้นยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะมันจะเป็นพวกสิ่งสกปรกนะฮะที่ไปอยู่ในจานเบรกหรือผ้าเบรกมันก็ทำให้เกิดการเสียดสีขึ้นได้
อะฮะ ค่ะ อืม
หรือ เกิดจากตัวผ้าเบรกเองที่เป็นผ้าเบรกแบบแข็ง นะเนื้อผ้าเบรกมันแข็งเกินไปมันก็ทำให้เวลาบางทีเราเลียเบรกมันเสียงอีดได้
อืม ก็คือมันก็ต้องอยู่ที่คุณภาพของผ้าเบรกด้วยเปล่าคะ
ใช่อันนี้ยังไม่ค่อยน่ากลัวเพราะว่าเบรกส่วนใหญ่จะจะเบรกอยู่นะจะเบรกอยู่ปกติเพียงแต่มีเสียงน่ารำคาญนั่นเอง
อืม ค่ะ
อีดเวลารถใกล้ๆจะจอดหรืออะไรต่างๆพวกนี้
เออ
หรืออาจจะอายคนข้างๆ <laughs> เบรกอะไรดังทุกที
<chuckles> มีหนูเข้าไปวิ่งในรถหรือเปล่า
อ่าใช่แต่ถ้าเบรกแล้วเนี่ยมีเสียงดังคลืดคลืด
<chuckles> ค่ะ อันนี้หนักแล้วใช่ไหม
อ่าอันนี้อันตราย
เป็นจากอะไรคะเสียงครืด
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเกิดจากปัญหาผ้าเบรกบาง
ๆอืมคือจะหมดแล้วว่างั้นเถอะ
ผ้าเบรกบาง มันจะหมดแล้วมันบางแล้วพอมันบางแล้วเนี่ยไอตัวเนื้อผ้าเบรกซึ่งมันปกติเป็นพวกคาร์บอนเป็นอะไรต่างๆพวกนี้มันจะหายมันจะคือกินไปเยอะแล้วมันจะถึงเนื้อที่เป็นเนื้อโลหะแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เนื้อโลหะของตัวตัวผ้าเบรกเนี่ยมันทำให้บางทีเวลาเบรกมันดังคลืดคลืด
ค่ะ เบรกไม่อยู่ทำไงล่ะทีนี้
มันก็พออยู่นะแต่ว่า
ค่ะ
มันจะเกิดความเสียหายกับจานเบรก
อ๋อก็ต้องไปเปลี่ยนจานเบรกอีก
ใช่เพราะว่ามันจะขูดจนจานเบรกเนี่ยเป็นรอย
อืม
บางทีเป็นรอยหนักมากจนไม่สามารถจะเจียเจียให้เรียบได้
ค่ะค่ะ
คือเจียให้เรียบได้แต่ว่าจานเบรกมันจะบาง
อ๋อ
จะบางจนบางต่ำกว่ามาตรฐาน
ค่ะ
นะค่อนข้างอันตรายเพราะฉะนั้นเวลาเบรกเนี่ยเวลาที่เบรกแล้วดังเอียดยังไม่ค่อยน่ากลัวมาก
อ่าฮะ ค่ะ
ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะฮะแต่ถ้าเบรกแล้วดังครืดเนี่ยให้รีบ
อ่าฮะ เรียบร้อยเลยต้องรีบเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าเบรก
ให้รีบอย่างไว อ่าเข้าไปหาช่างก่อนไม่รู้ละจะผ้าเบรกหรือจะอะไรถ้ามันดังครืดเนี่ย
ค่ะ อือฮึอือฮึ
ให้หาช่างอย่างไวเลยนะฮะเข้าอู่เข้าไปตรวจเช็คดูว่าผ้าเบรกมันบางเกินไปหรือเปล่าจานเบรกเป็นรอยไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ปกติผ้าเบรกนี่เขาเปลี่ยนกันระยะกี่กิโลคะถึงเปลี่ยนหรือว่าแล้ว
อื มในตามระยะที่แนะนำทั่วไปอยู่ประมาณสักสี่หมื่น สี่หมื่นกิโลสี่หมื่นถึงห้าหมื่นกิโลแต่มันอยู่ที่
อ๋อ ค่ะ การใช้งานอีกปะ
สภาพการขับขี่แต่ละคนด้วย
ค่ะ
นะบางคนขับรถนิ่มนวลไม่ค่อยได้เบรก
อือฮึอือฮึ
ไม่ค่อยได้เบรกอะไรเบรกรุนแรงบ่อยๆผ้าเบรกก็จะไม่ค่อยหมด
ค่ะ ถ้าแตะเบรกบ่อยนี่มีปัญหาทำให้ผ้าเบรกหมดเร็วไหมคะ
มีส่วนมีส่วน
อ๋อมีส่วน
นะเพราะว่าผ้าเบรกมันจะเลียตลอดพอสมมติฟางแตะนิดนึงปุ๊บมันก็จะบีบเข้าไปแล้วนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องคอยดูเหลือเรื่องผ้าเบรกนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ มีหลายเสียงแล้ววันนี้หมดยังคะหมดทุกเสียงนะคะพี่บอล
ก็มันจริงๆมันมีอีกเยอะนะฮะแต่ว่าเวลาก็จะหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะหรือว่าจะให้พี่บอลร้องเพลงให้ฟังอีกเสียงหนึ่ง <laughs> นะคะก็
<laughs> เดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมบอกว่าคลิปผีหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> นะคะก็เป็นวิธีการสังเกตการเบื้องต้นก่อนว่าเออเสียงที่มาดังในรถยนต์ของเราเนี่ยมันน่าจะเกิดจากตรงไหน
ครับ
นะคะก็นำมาไล่เรียงฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ในช่วงหน้าค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องรถยนต์นะคะอยากจะสอบถามปัญหารถยนต์กับพี่บอลโทรเข้ามาสอบถามได้ช่วงหน้านะคะรวมถึงส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้เลยค่ะ สี่หกเจ็ดแปด เก้าเก้าเก้า นะคะช่วงหน้าติดตาม Auto Hour ต่อค่ะ